โอ้โหย เดี๋ยวนะ นี่มัน Minecraft เวอร์ชัน 1.1 จุดเอ้ยไม่ใช่ 1.16.22 เวอร์ชันใหม่ใช่ไหมเนี่ย ว้าว วันนี้ฉันก็จะมาสอนดาวน์โหลดกันนะ ฉันชื่อสตีฟ สตีเวน สตีฟ สบู สตีฟ สตีน พอแล้ว ขั้นแรกเราจะต้องไปที่ Google ใช่แล้ว Google เดี๋ยวจะทิ้งไว้ลิงก์ใต้คลิปไว้ โอเค ขั้นแรกเราจะต้องพิมพ์ว่า ดาวน์โหลด Minecraft นะครับ เดี๋ยวผมก็จะดาวน์โหลด เอ้ย จะพูดว่าเป็น Minecraft 1.1 จุด ไม่ใช่ 1.16.200 แล้วเราก็เลื่อนลงมา นี่คือที่เราจะโหลดนะครับ นี่นะ นี่ที่เราจะโหลด คือเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าใครไม่ ลิงก์เสียก็กดเข้ามาในแอปนี้ได้ เอ้ยไม่ใช่แอป เว็บนี้ได้นะทุกคน คือมันจะเห็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนเลื่อนลงมา ไหนวะ นี่นะทุกคน แล้วก็กดไป Minecraft คือรออย่างนี้ประมาณ ไม่รู้อะทุกคน คือต้องกดเรื่อยๆอะทุกคน คือถ้าดูคลิปนี้จบก็จะดูรู้วิธีการดาวน์โหลดนะทุกคน แจก Minecraft นะ ปั๊บไปไปเดไปปั๊บปั๊บไปไปเด คือต้องกดไปเรื่อยๆนะทุกคน คือบางคนก็บอกว่าทำไมมันโหลดไม่ได้ ไม่ได้บอกสงสัยว่าทำไมมันดาวน์โหลดไม่ได้ คือมันต้องกดไปเรื่อยๆอะทุกคน คือกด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 นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมกดจนเสร็จแล้วนะ โอเค คือทุกคนมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ เห็นไหมฮะ ไอ้ตรงที่มันขึ้นว่า Minecraft 1 What's up Vego APK อะทุกคน แค่นั้นแหละทุกคน ก็เนี่ยเสร็จแล้ว แต่ผมอะมีอยู่แล้วไงน้องๆ เลยกดเข้าไป แล้วกดที่ดาวน์โหลด เดี๋ยวงงกันนะ กดอันนี้นะครับ 3 จุดเนี่ย เห็นไหม นี่ครับ ถ้าใครไม่มีตรงนี้นะ ถ้าใครไม่มีตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้าใครไม่มีตรงนี้ ให้กดเข้าไปที่ 3 จุดตรงนี้ กดไปก็ลิงก์ดาวน์โหลดก็จะอยู่ตรงนี้นะ สำหรับใคร เอ้ย เพื่อนทักอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โห ปิดแม่งเลย <laughs> ขอโทษนะครับ ไป ประมาณไหนวะ นี่ฮะทุกคน ถ้าใครไม่มีผมไม่รู้นะ ก็กดดาวน์โหลดไป ก็เนี่ยฮะทุกคน กดเนี่ยเลย แต่อย่ากดค้างนะทุกคน แตะทีเดียว แตะทีเดียวมันก็จะเด้งหน้านี้ แต่ของผมโหลดไว้แล้วไง ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรทุกคน มันก็แบบปกติแหละ โอเค ส่วนตัวผมก็โหลดไว้แล้ว เอ้ย แม่งก็ เอา คุยเรื่องบ้าอะไรกันไม่รู้ เนี่ยทุกคน อันนี้นะ โอเค ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน คือกดติดตามช่องผมด้วยภาษาไทย แล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ลาก่อน บ๊ายบาย ใต้ลิงก์คลิปนะทุกคน ไม่ก็ใต้คอมเมนต์อะ ใต้ลิงก์คลิปไม่มีก็ใต้คอมเมนต์นะทุกคน